มาต่อกันที่เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์นะคะทีมงาน Smart Biz เองนะคะได้ทำผลสำรวจมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะว่าเทศกาลของประเทศไทยซึ่งมีตลอดตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงสิ้นปีนั้นเทศกาลไหนนะคะที่มีการใช้จ่ายเงินสะพัดมากที่สุดนะคะซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าเทศกาลที่ว่าก็คือเทศกาลสงกรานต์นั่นเองเม็ดเงินของคนไทยที่ใช้ในเทศกาลนี้มหาศาลทีเดียวนะคะเห็นแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าทุกคนนั้นหากินกับเทศกาลนี้นะคะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าและแต่ละเทศกาลใช้เม็ดเงินมากน้อยแค่ไหนค่ะ กราฟิกนี้นะคะทีมงานสำรวจมาฝากกันนะคะว่าแต่ละเทศกาลในช่วงปีของบ้านเรานะคะใช้เงินอย่างไรกันบ้างถ้าดูปีใหม่ที่ผ่านมานะคะต้นปีห้าเก้านั้นใช้เงินไปทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทลอยกระทงปีที่แล้วค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทสงกรานต์ปีที่แล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทส่วนสงกรานต์ปีนี้ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่าน่าจะมีเม็ดเงินสะพัดสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาทเห็นได้เลยนะคะว่าเทศกาลสงกรานต์ใช้เงินมากที่สุดเมื่อเทียบกับเทศกาลอื่นๆของปีและเม็ดเงินในปีนี้เพิ่มขึ้นกว่าปีก่อนถึงเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและเป็นการเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบ สอง ปีโดยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากสาเหตุสำคัญก็คือราคาสินค้าบริการที่แพงขึ้นช่วงวันหยุดติดต่อกันนานหลายวันรายได้ของผู้ประกอบการมากขึ้นและการท่องเที่ยวยังสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยที่สำคัญนะคะสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านเราก็มีหลากหลายและเพิ่มจำนวนมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันซึ่งรายละเอียดการท่องเที่ยวก็จะมีค่าใช้จ่ายแตกต่างกันไปแต่เฉลี่ยแล้วคนไทยใช้จ่ายในประเทศนะคะตกประมาณ สี่พันหกร้อย บาทต่อคนต่อครั้งส่วนการท่องเที่ยวต่างประเทศนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทต่อคนต่อครั้งซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากเงินเดือนนะคะรวมถึงเงินออมที่เก็บสะสมมาแล้วก็ให้รางวัลชีวิตในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยแหละค่ะ